ตัวอย่างนี้นะคะให้เราหาเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบที่ผ่านจุด 3 จุดนะคะ ก่อนอื่นเนาะคำว่าระนาบเราน่าจะรู้จักอยู่แล้วก็คือถ้าเราพิจารณาพิกัดฉาก 2 มิติ x y อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เรียกว่า x กับ y ระนาบเนี้ยมันคือระนาบถูกไหมมันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นนะคะ มี 2 มิตินะคะ ทีนี้ถ้าเรามีจุด 3 จุดนะคะถามว่าเราได้ระนาบไหมนะคะ ถ้าเรามีจุด 3 จุด ลากเส้นเชื่อมต่อกัน มันก็เกิดแผ่นถูกไหมคะแผ่นตัวนี้เรียกว่า ระนาบนะคะ ทีนี้ เวลาเรามีระนาบปุ๊บเราอยากจะหาเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบนี้ทำยังไงนะคะ จากความรู้เรื่องของ cross product เนี่ยเราได้ว่าถ้าเรามีเวกเตอร์2เวกเตอร์ cross กันอีกเวกเตอร์หนึ่งจะเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับทั้งคู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามีจุด3จุดเราสามารถหาสัก2เวกเตอร์ได้ไหมคะ เราก็สามารถที่จะหาเวกเตอร์2เวกเตอร์ที่ จะนำมา cross กันได้เนาะ เวกเตอร์บนระนาบนี้เราสามารถหาได้เยอะเลยนะคะแต่ว่าครูก็จะเลือก2เวกเตอร์นะคะขอเป็น PQ 1เวกเตอร์กับ PR ละกัน นะคะอีก1เวกเตอร์PQ มาจากไหนนะคะก็เอาจุดใน Q ลบใน P นะคะก็จะเป็นลบ2ลบ1 5ลบ4ลบ1ลบ6นะคะ จะได้เป็นเวกเตอร์ลบ3 1แล้วก็ลบ7ส่วน PR นะคะ ก็จะเป็น1ลบ1 กดลบ1ลบ4นะคะโทษทีนะคะสลับ ลบ1ลบ4แล้วก็1ลบ6นะคะ ก็จะกลายเป็น0ลบ5ลบ5เราก็จะได้2เวกเตอร์ที่อยู่บนระนาบถูกไหมคะ เราต้องการเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบที่ผ่านจุด3จุดนี้เพราะฉะนั้น เวกเตอร์ ที่ตั้งฉาก กับ PQ เวกเตอร์ PQ และเวกเตอร์ PR ก็คือ เวกเตอร์ P Q cross PR นะคะเราก็จะมาหาค่าเวกเตอร์ของ PQ cross PR กัน ก็ใส่เป็น I J K นะคะ แล้วก็เป็นลบ3 1ลบ7 0ลบ5ลบ5นะคะ โอเค เราจะใช้วิธีต่อหลักเหมือนเดิมเนาะ I J ลบ3 1 0ลบ5นะคะ แล้วก็ cross กัน ลบ 5i J เป็น0เนาะ แล้วก็บวก 15k นะคะ แล้วก็คูณขึ้น k ก็เป็น0อีกละ แล้วก็ลบ 21i นะคะอ๋อผิด 7 5 35แล้วก็ลบ 15 j นะคะ เพราะฉะนั้น PQ cross PR ก็จะได้เป็นลบ 40i ลบ 15 j ลบ บวก 15k โอเคนะคะ